อ่าครับ อ่า ผมจะปะยางฉุกเฉิน อ่ายางจุบเหล็กด้วย ตัวนี้นะครับ นี่ สกรูปะยางเนาะ มีขายตามแอปออนไลน์ ราคาไม่แพง นะครับ แล้วก็ใช้ดีด้วยนะ ส่วนตัวผมคิดว่าใช้ดีกว่าตัวหนอนด้วยง่ายกว่า นี่นะมันรั่วตรงนี้ อุ้ย พุ่งเลย นี่ ตรงนี้ฮะ แค่เหยียบน้อยๆนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู นี่ นี่มันรูเล็กเราก็ใช้ตัวเล็กเขาคาไซส์มาให้นะ นี่ แล้วก็เป็นเกลียว เกลียวสกรูที่เคลือบยางมา มาครับ อืม นี่นะ เราก็แค่ไขเข้าไป ตรงที่เขา เดี๋ยวมันไม่ถนัด เดี๋ยวแป๊บนึง อ่านี่นะผมขันเข้าไปแล้วครับ ขันแค่พอเขา เสมอกับ ยางนะ ไม่ต้องเอาเข้าไปเยอะ นี่เห็นไหมฮะ อ่า แล้วก็ผม นี่นะครับเดี๋ยวจะเติมลมดู อ่าผมเติมลมไปประมาณสี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ดูนะ อ่าเห็นไหมไม่มีนะ เนี่ย นี่ไม่มีนะครับ เห็นปะ อืม มันไม่มีเห็นไหมนี่โอเคใช้ได้นะ เดี๋ยวดูเนี่ยมันรั่ว นี่นะ อันนี้เป็นแทงหนอนเก่านะ นี่รอยแทงหนอนมา เห็นไหม เห็นฟองไหม เนี่ย มันมีรั่วนะเห็นไหม นี่คือรอยแทงหนอนเก่า นะครับ นี่ อ่าอันนี้มันรั่วตามซึมหนอน คือการปะยางฉุกเฉินเฉยๆนะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับ ปะแทงปุ๊บแล้วเราก็วนไปปะสตรีม เย็นนะครับ อ่านี่เนาะประมาณนี้อันนี้รั่วจุบอีกเดี๋ยวให้ดูจุบ ครับ จุบรั่วอีกนะครับ อันนี้จุบรั่วอีก อ่า ทำไงอ่ะเดี๋ยวผมจะ ชั่วคราวก่อนแล้วกันนะผมจะหยอดกาวร้อน หนอนทำอะไรหนอนก็จะหยอดกาวร้อนเหมือนกัน เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ไง ไม่ใช่ชั่วคราวเนาะ ดีที่สุดคือเปลี่ยนใหม่ ครับผมหยอดกาวร้อนแล้วนะ อ่า มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะแต่ว่ามันทำให้ ชั่วคราวนะ มันไม่ได้ถาวรหรอกนะ ครับเปลี่ยนใหม่ดีที่สุด เนี่ย มันก็น้อยหน่อยอ่ะ ครับ นี่มันก็ออกบ้างแต่ว่าก็ออก ออกแค่ตรงนี้นิดนึง จุบสิ ฟองหมด ฟองหมด จุบก็ไม่เลยจุบไม่ออกแล้ว เดี๋ยวเกาลงที่จุบเนี่ย เห็นไหม จุบไม่ออกแล้วล่ะ